แก่ประชากรจำเป็นอย่างยิ่ง ต่อการพัฒนาประเทศ การศึกษาเกี่ยวกับองค์ประกอบด้านการศึกษาจะช่วยให้ประชากรมีคุณภาพชีวิตที่ดี การทราบถึงสัดส่วนของผู้ที่อยู่ในวัยเรียนทำให้สามารถวางแผนเพื่อให้การศึกษาแก่ประชากรวัยเรียน 5. เศรษฐกิจ องค์ประกอบด้านเศรษฐกิจของประชากรได้แก่อาชีพ รายได้ แรงงาน การมีงานทำ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของพัฒนาประเทศอย่างมาก เพราะประชากรที่มีความชำนาญในการประกอบอาชีพ มีทักษะการทำงาน จะมีค่าตอบแทนค่าจ้างแรงงานที่สูง หากประชากรมีแรงงานไร้ฝีมือมาก รายได้ก็จะต่ำ เกิดการกู้หนี้ทำให้รัฐบาลต้องแบกภาระการลดหนี้ 6. ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของประชากร ทั้งที่อยู่ในชนบทและในเมืองย่อมดำรงชีวิตที่แตกต่างกัน ตามทรัพยากรสภาพแวดล้อม ในชนบทที่อยู่อาศัยไม่แออัดปลูกด้วยวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่น การใช้ที่ดินเพื่อการเพาะปลูก แต่อาจพบว่าที่อยู่อาศัยไม่แออัดแต่สภาพเศรษฐกิจที่มีจำนวนคนในครอบครัวจำนวนมากทำให้ต้องดิ้นรนไปหางานทำในเมือง จึงมีการอพยพถิ่นทั้งถาวรและชั่วคราว โดยไปอยู่กับคนที่ไม่รู้จักในเมืองหรืออาศัยอยู่ในบริเวณที่รกร้างว่างเปล่าก่อให้เกิดชุมชนแออัด สภาพแวดล้อมไม่เอื้อ ก่อให้เกิดปัญหาในเขตเมือง 7. เชื้อชาติ ศาสนา และภาษา องค์ประกอบด้านนี้ทำให้ทราบว่าประชากรสามารถอยู่ร่วมกัน หรือมีส่วนร่วมในตำแหน่งหน้าที่ทางสังคมร่วมกันได้หรือไม่ มากหรือน้อยเพียงใด เพราะคนที่มีความแตกต่างเรื่องเชื้อชาติย่อมมีความแตกต่างด้านชาติพันธุ์ศาสนาที่นับถือ และภาษาที่ใช้สื่อสาร กลุ่มเชื้อชาติเดียวกันมักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และจะกีดกันรังเกียจกลุ่มเชื้อชาติอื่น โครงสร้างประชากร ลักษณะโครงสร้างประชากรซึ่งศึกษาจากองค์ประกอบด้านเพศ อายุ สถานภาพสมรส การศึกษา เศรษฐกิจ ที่อยู่อาศัย เชื้อชาติ ศาสนาและภาษา ว่าในสังคมหนึ่งมีลักษณะเป็นเช่นไร เช่น จำนวนประชากรเพศชายสูงกว่า สูงหรือต่ำกว่าเพศหญิง ประชากรส่วนมากของสังคมอยู่ในช่วงอายุเท่าไร ระดับการศึกษา อาชีพส่วนมากของประชากร ซึ่งการกระจายตัวขององค์ประกอบดังกล่าวนิยมนำมาวิเคราะห์โดย โครงสร้างประชากรในรูปพีระมิดประชากร พีระมิดประชากรแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะใหญ่ๆ ตามโครงสร้างทางอายุของประชากรดังนี้ 1. ลักษณะประชากรขยาย 2. ลักษณะประชากรคงที่ 3. ลักษณะประชากรลดลง ขอบคุณครับ